จริง
ไอ้แล้วมึงบอกขายตอนที่กู
อ้าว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 
ไอ้ปาม วันนี้นะฮะสมาชิกครับผม porlor นะฮะสองพี่น้อง porlor นะฮะป้องปื้มนะครับผม
เย่เย่เย่
แล้วตามด้วยพี่เยียงครับผมแล้วก็
เจ้าปูยังไงล่ะ
เจ้าปูยังไงล่ะแต่ประเด็นก็คือ
วันนี้เจ้าปูพูดไม่ได้
แต่เจ้าปูพูดไม่ได้ครับ จริงๆคือจะมีพี่นัตโตะมาอีกคนนะฮะแต่พี่นัตโตะยัง ยังไม่ appear นะ อ่ะ
อย่า
พี่นัตโตะมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
อ่ะ แล้วนะ
พี่เยียง
โอ้ผมไม่ได้เล่นนานมาก
ดูโอขึ้นบนพี่
เรดิโออยู่ข้างบนเหรอ
เล่นดูอยู่ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูโออยู่ข้างบนพี่
บนพี่ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วพี่มึงจะเล่นพวกกูแต่แรกเลย
เอาละ เอาละกูเครียดแล้ว
โอ้ยปาไม่เงียบเลยว่ะ
ปาล์ม
มันพูดไม่ได้
ปาล์มมันน่าจะเกิดพูดไม่ได้พี่พูดไม่ได้
ปาล์มพูดอะไรเลยปาล์ม เหลา
มึงหยุด
เหลา
มึงหยุดตรงนั้นเลย
เหลา
มึงหยุดตรงนั้นเลย จริง
ไอ้แล้วมึงบอกขายตอนที่กู
อ้าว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 
ไอ้ปาล์ม
เหลา เหลา
ทำไมเขาบันเทิงกันจังเลย
เหลา เหลา เอาเอาเอา เอื้อ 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 เอื้อเอื้อ
มันจะเสียเปรียบตรงนี้ ดาเลียไถมันเลย
เอื้อ เออ โอ้โหกว่าจะเอาไอจินตายนี่โคตรนานเลยบอกเลย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ปาล์มแตก
Defeat.
เอาใหม่เอาใหม่
Round two, fight.
อื้อหือเซฟแบบ
แรงนะมึง แรงนะมึง
อื้อหือ
แรงนะมึง
ต้องขอบคุณตัวเปิดนะครับเอาตัวเปิดทำไมยืนนิ่งอ่ะตัวเปิดตัวเปิด
เรียบร้อยตัวเปิดแตกกระจาย
ตัวเปิดแหลกตัวเปิด
ตัวเปิด
ตัวเปิดยืนนิ่งอีกแล้ว
report เอ เอฟ เค
ชิบหาย
มีคน ทิ้งทีม report แหลกแหลกแหลก
No คำตัว disconnected
นี่ก็ได้ก็เดินกลับบ้านด้วย คาเซโอขาดการเชื่อมต่อ คาเซโอเชื่อมต่อกลับมาอีกครั้ง ตัวเปิดเน็ตกากอะแย่
เราสู้ๆก่อน เราแพ้เพราะตัวเปิดนั่งกลาง
ตัว
เฮ้ย
ตัวเปิดคงบอกอะเหมือนเหมือนกูไม่ได้ยินเนาะ
ตัวเปิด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 ตัวตัวเปิดสั่งแล้วตัวเปิดสั่งแล้วพี่
เปิดบอลปูเลยเอ้ย
เฮ้ยโดนไปไหนล่ะ
โอ้ตัวเปิดหนีแล้วตัวเปิดหนีแล้ว
ตัวตัวเปิดไม่ตัวเปิดไม่เปิดพลาดตัวเปิดไม่เปิดพลาดเมื่อกี้กูมั่นใจ
เฮ้ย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  เฮ้ย
อุ้ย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 
โอ้โหหมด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 ทุกอย่างหมดทุกอย่าง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตัวเปิด
ตัวเปิด
เฮ้ย
ตัวเปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการดิ้นรนของตัวเปิดว่ะ
ตัวเปิด ดูดู โอ้โหโดนอีปาด แตกพ่ายละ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 
นี่ แค่เพราะตัวเปิด